สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ วันนี้เราจะมาในส่วนของ Leak Update Yu-Gi-Oh นะครับผมกับตัว Yu-Gi-Oh! Master Duel Meta นะครับ ซึ่งข้อมูลบางส่วนได้มีการออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมีใบไหนเนี่ยอัปเดตกันบ้างนะครับผม โดยข้อมูลชุดนี้นะครับจะมีการอัปเดตในวันที่ 7 นะครับผมก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ได้แก่ New Pack Structure Deck ใหม่นะครับผม มี New Mate ของพวกเนี้ยนะครับที่แบบจะอัปเดตใหม่นะก็คือส่วนมากเนี่ยนะครับมันจะมีการ์ดที่ออกมาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็แพ็คใหม่ด้วยนะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยผมเลยอยากจะพามาดูนะครับการ์ดที่มันน่าสนใจแล้วก็มันจะมีทีมใหม่ด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือทีมโกรทินะครับ รูปแบบของ deck โกทิมันจะเป็น deck ปลาทะเลปลาอวกาศนะ ซึ่ง ตัว combo ของ deck มันเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแยกนะครับ ถึงเวลาที่ผมจะได้ทำตัว deck นี้สักทีเนาะก็ เดี๋ยวตัว deck เนี่ยเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอัปเดตกันก่อนแล้วกันนะครับผม จากภาพเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยก็คือจะมี Stardust Accel นะครับผมการ์ดใหม่ของ UC นะครับใบเนี้ยน่าเก็บมากนะครับเป็นใบเก่งแล้วก็ไอตัวเนี้ยเป็นลิงก์4เนาะแล้วก็จะมี Structure Deck Black Wing นะครับผม Deck BF สุดแข็งแกร่งนะครับอันนี้เชื่อถือได้นะเพราะว่า Deck BF เนี่ยนะครับในอัปเดตใหม่เนี่ยมันสามารถเอาไปเล่นได้จริงอยู่นะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น จะมี Championship 2023 Qualifier Pack ด้วย น่าจะเป็นแพ็คใหม่ที่มีการบอกไว้เมื่อกี้นี่แหละ แล้วก็มี rank ใหม่ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู upcoming campaign ของมันก่อนละกัน แล้วก็ ในส่วนของตัวการ์ดใหม่ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะโฟกัสใบที่สำคัญโดยจะเปิดไปอีกหน้าหนึ่งให้ นั่นก็ได้แก่เจ้านี่นะครับผม Bystial Lubellion นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไปดูเอฟเฟกให้แล้วกันนะครับ ใบเนี้ยจะเป็นทีม Bystial นะครับ ทีมใหม่ที่ตัวเนี้ยมันออกมาให้เราดูแค่หน้าเดียวนะครับ เป็นทีมที่จะมาใช้ต่อกรกับตัว deck Tearlaments ได้ดีมากๆนะครับ โดยที่เพื่อนๆอ่ะไม่ต้องไปใช้การ์ดอย่างพวกแบบ ดีฟิชเชอร์นะครับ ที่เป็นเวทมนต์ที่เป็นรอยฉีกที่บอกว่า monster ทุกใบเนี่ยจะลงสุสานเนี่ยเพื่อไป anti Tear นะครับ อาจจะไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นอีกต่อไปแล้ว เพราะว่า Bystial มันจะเป็นทีมที่มีเอฟเฟกต์ประเภทคลิกนะครับ โดย ตัวบางตัวมันจะเป็นโดดนะครับ โดย move monster มืดหรือแสงในหลุมอีกฝ่าย หรือว่าหลุมเราก็ได้ แล้วก็โดดมาแบบพิเศษ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นหนึ่งในทีมของมันครับ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์กันก็คือตัวเนี้ยไม่สามารถ normal หรือเซตได้นะครับ จะต้อง special จาก มือหรือว่าสุสานนะครับ โดยสังเวย monster level 6ธาตุมืดนะครับผมเผ่ามังกร แล้วก็ ต้องอัญเชิญมาแบบพิเศษด้วยวิธีนี้เท่านั้นนะครับไอตัว Bystial Lubellion แล้วก็สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของ Lubellion ได้ครับ สามารถส่งการ์ดใบนี้นะครับจากมือลงหลุมทำการเพิ่ม Bystial นะครับหรือว่า Bystial นั่นแหละนะครับผม ชื่อ TCG มันคือ Bystial นะแต่ว่า OCG จะเป็น Bystial นะครับแล้วก็ทำการเพิ่ม ผมขอแทนว่า Bystial นะครับก็คือเพิ่ม Bystial จาก deck ขึ้นมือ1ใบแล้วก็ห้ามเพิ่มตัวเองนะครับผมห้ามเพิ่มตัวเองขึ้นมือ แล้วก็ใน main phase นะครับในกรณีที่ใบนี้หงายหน้าอยู่บนสนามนะครับสามารถนำเวทที่ชื่อว่า Branded นะครับ ที่เป็นเวทหรือกับดักต่อเนื่องเนี่ยมาหงายหน้าบนสนามได้เลยนะครับอันนี้คือตัวนี้มันเก่งมากเลยนะครับ ก็ตัวเนี้ยมันจะทิ้ง search Bystial หนึ่งตัว แล้วก็เอา Bystial โดดลงมา แล้วก็เอาตัวเนี้ยที่อยู่ในหลุมมา sac Bystial ตัวที่โดดมา แล้วก็เอาเวทกับดักมาแปะบน field ได้ นั่นหมายความว่าเพื่อนๆอ่ะจะได้การ์ดฟรีๆ2ใบเลยนะครับ บางทีอาจจะได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำมันจะมี Bystial หนึ่งตัวนะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับผม คือมันเป็นทีมที่ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ spoil หนึ่งตัวเนาะตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเก่งมากๆเลยนะครับ ก็คือ Bystial Magnamhut แต่อันเนี้ยผม spoil แบบคร่าวๆไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันยังไม่มาใน leak update แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่การันตี confirm ได้แน่นอนคือมันจะเก่งมากๆสำหรับทีมนี้นะครับผมสามารถเอาไปเล่นได้จริงนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเอฟเฟกกันก่อนแล้วกันนะครับ อย่างตัวเนี้ยมีชื่อว่า Bystial Magnamhut นะครับ สามารถทำการเลือก monster มืดหรือแสงนะครับในสถานของใครก็ได้ทำการ remove แล้วก็ Special Summon Discard from your hand ก็คือโดดแบบพิเศษนั่นแหละนะครับ move มืดแสงโดดแบบพิเศษใบนี้นะครับ เอฟเฟกของใบนี้จะเป็น Quick Effect นะครับ ถ้าหากว่าอีกฝ่ายควบคุม monster อยู่นะครับ ก็คือถ้าอีกฝ่ายมีมอนอ่ะเราสามารถใช้เอฟเฟกนี้ได้แบบเป็น quick เลย เท่ากับว่ามันก็เป็น hand trap นั่นแหละนะครับ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ถูก special นะครับ สามารถสั่งใช้งานได้นะครับ ใน end phase นะครับทำการเพิ่มมังกรนะครับ จากใน deck หรือว่าในหลุมขึ้นมือนะครับ ยกเว้นตัวมันเองอ่ะ อันเนี้ยมันก็คือเป็นใบเก่งเลยของ deck Bystial เพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไป search มังกรอะไรก็ได้ มันไม่ได้บอกว่าต้อง search มังกร Bystial นะ แต่ search มังกรอะไรก็เขาเรียกทีมที่มันจะเล่นได้ก็คือ ได้แก่Dragon Link นะครับ หรือว่าทีมที่ผสมกับ Bystial ได้นั่นแหละนะครับผม ทุกคนอาจจะไปใส่ Bystial กันเพิ่มมากขึ้นเนาะเพื่อที่จะแบบเอาไว้anti Tearlaments เนี่ยคราวนี้มันจะง่ายละนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูใบน่าสนใจเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับ นั่นก็ได้แก่ กาฟ้านะครับผม กาฟ้า Dragon Overlord of Dark World นะครับ เป็น monster ที่บอกว่าใช้กาฟ้า Lord of Dark World กับ Dark Monster ใช่ไหมคราวนี้เราก็จะสงสัยว่ามันจะใช้กับ deck อะไรได้บ้างนะครับ deck ที่จะใช้กับ ตัวกาฟ้าได้ก็จะได้แก่ deck เทเลเมนต์นะครับที่มัน ค่อนข้างที่จะใส่ใบเนี้ยไปอย่างน้อยหนึ่งใบนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าวิธีการทำมันทำยังไงก็คือมันจะใช้ใบนี้ครับผม นี่ ราชาเมืองโคลนนะครับ King of the Swamp หรือว่า นี่พวกแทนฟิวชั่นอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแบบว่าบอกเนาะว่าเอาไว้แทนฟิวชั่นได้ 1 ตัว แล้วก็ใช้ monster มืด1ตัว นั่นหมายความว่าพวกราชาบึงโคลนอ่ะมันจะแทนเป็นกาฟ้า แล้วก็ monster ธาตุมืดก็คือเทียราเมนนั่นแหละนะครับผม แล้วก็ผมอยากจะไกด์เพื่อนๆนิดนึง ถ้าเพื่อนๆอยากดูแบบเต็มว่าบิตเต็ดจะออกไปไหนบ้าง เพื่อนๆพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับ มันจะมีทีมบิตเต็ดบอกอยู่นะครับ โดยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไอตัวMaster Duel Meta เอาไว้ใน description นะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากดู คือตรงนี้มันก็จะเป็นทีมการ์ดเกี่ยวกับบิตเต็ดทั้งหมดนะครับ สามารถเข้ามาดูได้เลย โอเคละเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเอฟเฟกมันนะครับ เอฟเฟกมันบอกว่าเมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งานเอฟเฟกของ monster นะครับ หรือเป็นเวทมนต์หรือว่ากับดักแบบปกตินะครับ ในขณะที่การ์ดใบนี้นะครับ อยู่บนสนามนะครับ ถ้าหากว่าเรามีการ์ดบนมือสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ได้นะครับ ก็คือ Quick Effect สามารถทำให้เอฟเฟกของ monster ปกตินะครับผมตัวนั้นที่สั่งใช้หรือเวทมนต์กับดักปกตินะครับ เปลี่ยนเป็นการ discard บนมือของคุณแทนได้ เท่ากับว่าคุณอ่ะจะกลายสั่งให้ฝ่ายนะครับ เปลี่ยนเอฟเฟกของพวกเอฟเฟก monster เป็นทิ้งมือนะครับประมาณนี้เป็นต้น แล้วการทิ้งอ่ะมาเป็นการทิ้งด้วยผลของตัวกาฟ้าทำให้เพื่อนๆสามารถ Active Effect บางประเภทของพวกเทเลเมนต์ได้นะครับ อย่างที่มันบอกแหละว่ามันตกลงสารด้วยเอฟเฟกของการ์ดอย่างเงี้ยมันก็จะไปฟิวชั่นต่อได้ หรือทิ้งเคียวเบกอากิโดก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้คุณน่ะสามารถโม่หน้ากองต่อไปเล่นได้ เท่ากับว่าแทนที่เราจะต้องเสียการ์ดบนมือหนึ่งใบ เราจะทำให้เราเนี่ยได้ ทิ้งแล้วเราก็บวกทรัพยากรเพิ่มแทนด้วยนะครับ กาฟ้าก็เอาไปใส่กับเทเลเมนต์ได้นั่นเองนะครับผม แต่มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือถ้าใบนี้มันออกนอกสนามก็โดดกาฟ้ามา ซึ่งตรงนี้คนเล่นเทเลเมนต์เขาไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เขาเอามาเอาไว้ทิ้งนะครับผมมือหนึ่งใบเพื่อเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูใบที่น่าสนใจต่อก็จะได้แก่เจ้านี่ นะครับ เวอร์ซีดากอนเซรานิตนะครับเป็น monster link 4นะครับที่สามารถสั่งใช้งานใบนี้ได้ก็คือ turn ละครั้งนะครับทำใน main phase สามารถรีมูฟมอนเตอร์บนสนามทุกตัวนะครับ จากนั้นอัญเชิญแบบพิเศษ monster มามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ที่ถูกรีมูฟนะครับจากเอฟเฟกของการ์ดใบนี้นะครับผม ซึ่ง มันดียังไงนะครับ มันจะเล่นกับทีมตัวดาโคสเลเยอร์ได้นะ เดี๋ยวผมจะ search ให้ดู นี่ครับ ดาโคสเลเยอร์คู่นะครับ มันชื่อดาโคสเลเยอร์หรือดากอนสเลเยอร์นี่แหละ เป็น deck ทีมแพนดูลัมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแป๊บ เดี๋ยวนะ ผมจำชื่อทีมไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่เจ้านี่เนี่ยไอดาโคสเลเยอร์นี่แหละนะครับมันจะเป็นทีมที่สามารถเก็บใบนี้ได้ ถ้านี่มันจะเป็นทีมของมันทั้งหมดเลย ถ้าเพื่อนๆอ่ะอยากเล่น ทีมดาโคสเลเยอร์หรือว่าเป็นทีม main Pendulum อยู่แล้วอ่ะผมแนะนำให้เก็บใบนี้ไว้1ใบเลยนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถ นำไปใช้ได้จริงนะ สิ่งที่มันดีก็คืออย่างเจ้านี่นะครับ Igniter อย่างเงี้ยที่มันมีเอฟเฟกต์ประเภทสเปรย์พวก Pendulum ทีมดาโคสเลเยอร์มาจากกองได้ คือเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยมันไม่ได้ คือมันใช้ไปแล้วอ่ะ แล้วถ้าสมมุติมันใช้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ move ออกไปนอกเกมใหม่แล้วก็สเปรย์มามันเท่ากับว่ามันจะสามารถสั่งใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เก็บได้1ใบนะครับ ต่อมาก็จะมีทีมนินจาเมเซนนะครับเมเซนนี่ก็เป็นตัวที่สามารถเก็บไว้เล่นได้ มันจะเป็น deck type control นะครับ เพื่อเพื่อนๆอยากลองหา deck แนว casual เล่นนะครับ เป็นแนว type control นะครับ แล้วก็นินจาเนี่ยมันเคยติด tier แบบอันดับ2อันดับ3อยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่จะให้ทรัพยากรเพื่อนๆนะครับผม โดยเอฟเฟกของมันเนี่ยสามารถใช้นินจา2ตัวที่เป็นเผ่าต่างกันได้นะครับอัญเชิญฟิวชั่นใบนี้ได้เลยนะครับผม โดยการส่ง monster ขออภัยโดยการสั่งเวย monster นะครับ แล้วก็ monster นินจาของคุณสามารถโจมตีฝ่ายโดยตรงได้นะครับ ในขณะที่เราควบคุม monster ตั้งป้องกันนะครับ อีกฝ่ายจะไม่สามารถ target การ์ดใบนี้นะครับ เพื่อทำการโจมตีได้ก็คือเล็งเป้าเป็นเป้าหมายโจมตีไม่ได้นั่นแหละ เมื่ออีกฝ่ายสั่งใช้งานการ์ดหรือว่าเอฟเฟกต์นะครับ quick effect เพื่อนๆสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster นินจาจากใน deck นะครับ มาในสภาพหงายหน้าหรือว่าตั้งรับตั้งป้องกันคว่ำก็ได้นะครับ สิ่งที่มันง่ายคือ deck นินจาในอนาคตที่ผมคิดว่ามันจะมา support เนี่ย มันจะเป็นทีมที่ สามารถสเปรย์เพื่อนได้เยอะนะครับ คือสเปรย์มา 2 ตัวง่ายๆเลย แล้วก็เอามาฟิวชั่นกันเป็นเมเซนนะครับตัวนี้ แล้วก็เมื่ออีกฝ่ายกดเอฟเฟกต์เราก็สเปรย์นินจามาเล่นต่อได้ นี่ก็จะเป็นข้อดีของ deck มันนะ แต่ว่าเพื่อนๆก็จัด deck แบบว่าสนุกๆได้นะครับ เพราะว่าคือผมไม่คิดว่ามันจะติด meta นะ เพราะว่ามันเป็น deck tier รองนะครับ ต่อมาก็จะมีไตบิเกตใบใหม่นะครับ ไอไตบิเกตตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเอามาใช้ได้จริงไหมก็ขอไม่แนะนำแล้วกัน เพราะว่าผมคือตอนที่มันออกมาในโลกจริง ผมก็ไม่เห็นคนเขาเล่นกันนะครับ มีตัวนี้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 ทีเด็ดเลย ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับ อันนี้เด็ดจริง นะครับ ทีมนี้มีชื่อว่า Crash Tila นะครับผมบางคนอาจจะรู้จักกันในชื่อคาชาทิล่าหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ เพื่อนๆสามารถดูคลิปเก่าๆได้ว่าวิธีการเล่นของมันประมาณไหน ซึ่งทีมเนี้ยมันจะมี monster ส่วนมากเป็น monster level 7นะ เพราะว่าตัวมันเป็น Exceed Rank 7 นะครับ แล้วก็มันจะเล่นคู่กับพวก combo rank 7 นะครับ พวก Exceed ที่มันแบบ เป็น rank 7 ที่มันทำได้ง่ายๆเนี่ย มันสามารถอยู่ได้นะครับ เอามาใส่ในส่วนของ deck Cashila ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกของตัวนี้กันก่อนนะที่ออกมานะครับ เอฟเฟกของใบนี้บอกว่าคุณสามารถ Xyz Summon นะครับการ์ดใบนี้นะครับ Kashtira Arise Heart โดยใช้ monster 1ตัวที่ชื่อว่า Kashtira ที่คุณควบคุมอยู่นะครับผมโดยใช้ monster ตัวนั้นเป็น overlay นะครับผม คือถ้าคุณจะใช้ monster คาชาทิล่า1ตัวทับใบนี้สามารถทำได้เลยนะครับเงื่อนไขเหมือนซุดเลยนะครับผมก็คือใช้ monster 1ตัวไปทับแต่มันจะมีเงื่อนไขก็คือคุณจะต้องสั่งใช้งานเอฟเฟกของ แคทิล่าแชงกิล่าให้สำเร็จใน turn นี้ก่อนนั่นเองแคทิล่าแชงกิล่าก็คือเจ้านี่นะครับเห็นไหมแคทิล่าแชงกิล่าตามชื่อเลยนะครับ คือถ้าคุณสั่งใช้งานเอฟเฟกของ monster ตัวนี้สำเร็จอ่ะ คุณจะสามารถใช้ monster แคทิล่าตัวไหนก็ได้นะครับในการทับแล้วก็เรียกตัวนี้ออกมาได้เลย โอเคล่ะเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกกันต่อเลยครับ การ์ดทุกใบนะครับที่จะถูกส่งลงสุสานจะถูกรีมูฟออกนอกเกมแทน turn ละครั้งนะครับในขอแบบ chain ละ1ครั้งนะครับผม เมื่อการ์ดนะครับถูกรีมูฟนะครับสามารถนำมาเป็นไส้ให้กับการ์ดใบนี้ได้นะครับ และก็ turn ละ1ครั้งนะครับเป็น Quick Effect สามารถถอดไส้3ใบนะครับจากการ์ดใบนี้แล้วก็เลือกการ์ดบนสนาม1ใบ ทำการรีมูฟแบบคว่ำนะครับ เพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วว่าไอเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่จะเอามา anti deck เทียร์เมนได้นะครับโดยรูปแบบการเล่นจะเป็นสไตล์การรีมูฟการ์ดนะครับของอีกฝ่ายออกนอกเกมในสภาพคว่ำหน้า ส่วนเอฟเฟกต์ต่างๆ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาดูในนี้ได้เลย มันจะมีทีมของมันโดยเฉพาะนะที่แบบเดี๋ยวรอให้มันอัปเดตมาทั้งหมด ผมมีความคิดว่าผมจะจัด deck เนี้ยนะครับผมมาในส่วนของ Master Duel ด้วยนะ เพื่อนๆจะได้ดูเป็นแนวทางการเล่นนะครับ เป็น deck ที่ค่อนข้างเก่งมากนะครับ เล่นเริ่มก่อนก็ดี เล่นเริ่มหลังก็ได้ เพราะว่าพวก monster ของมันอะพลังมันจะเยอะมากนะครับผม แล้วก็ด้วยความที่ monster ตัวเนี้ยมันเป็น monster ที่อยู่ใน Extra Deck นะครับ แล้วก็ใช้ monster level 7 3 ตัวในการ Exceed แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นทีม แคชิล่าอยู่แล้ว คุณก็ใช้แค่ตัวเดียวนะครับ มันทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเรียกตัวนี้ออกมาได้อย่างง่ายดายเลย แล้วด้วยความสามารถที่เป็นเอฟเฟกต่อเนื่อง flood rate นั่นแหละทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ win rate ตัวเองสูงมากนะครับ เพราะว่าการ์ดที่ตกลงสุสานออกนอกเกมแล้วยูกิโอเอฟเฟกที่มันจะต้องเล่นในสุสานเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ตัวทีเรเมเองก็ต้องเล่นสุสานด้วยทำให้ตัว deck เนี่ยมันจะได้เปรียบกับ deck อื่นๆนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของถัดไป ถัดไปเท่าที่ดูก็ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบจะดึงดูดมากแล้วนะ นะครับ เท่าที่ดูก็คือ อันเนี้ยก็แนะนำให้เก็บแล้วกันอย่างรูเบริออนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเก็บทีมรูเบทีมบิสเตนอ่ะ เพื่อนๆเก็บครบทุกใบเลยก็ได้นะ ผมว่ามันเก่งมากนะ ส่วนกาฟ้าเนี่ย ถ้าคนจับไปเล่นกับทีละเมนต์เนี่ย ก็เก็บแค่ใบเดียวพอ เพราะว่าด้วยความที่ deck มันเล่นกับทีม Exchange Spirit ที่มันมีเอฟเฟกต์วนหลุมอยู่แล้วนะครับ เก็บ1ใบพอแล้วนะครับ ไม่ต้องเก็บเยอะ แล้วก็ตัวแคชิล่าถ้าเพื่อนๆอยากเล่น deck ใหม่เนี่ย ผมแนะนำให้เก็บแม็กแม็กก่อนเลยก็ได้นะครับ เก็บ3ใบก่อนก็ได้นะครับผม แต่ยังไม่ต้องเชื่อผมตอนนี้ก็ได้ เพราะผมยังไม่รู้ไงว่าตอนที่มันออกมา มันจะออกใบไหนมาบ้าง คือมันมีทั้งใบเก่งและใบกากด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวรอมัน confirm ตอนที่มันออกมากกว่านี้ก่อน เพราะตอนนี้มันให้มาแค่ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี อันนี้เป็น mage ใหม่เนาะ เป็นสไปบูอันนี้ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก มี sleeve ใหม่นะครับ แล้วก็มีไอคอนใหม่ๆนั่นเอง แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นทีม อันนี้ก็จะเป็นโหมดเนาะ S Force S Force ก็จะเป็นทีมใหม่นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของBF อ่ะ BF นี่มันจะบอกเลยว่าคุณจะได้ใบไหนบ้าง เนี่ยมีแต่ใบเก่งๆทั้งนั้นเลย อย่างตัวเนี้ยเนี่ยผมจะแนะนำเลยนะครับดูเอฟเฟกต์ของมันครับ ตัวนี้บอกว่าถ้าควบคุม monster ไม่เด็กพูดผิด ถ้า monster ที่พลังโจมตี 2,000 หรือมากกว่าบนสนามของคุณนะครับ ควบคุมอยู่คุณสามารถ special การ์ดใบนี้ได้นะครับ แล้วก็ สามารถใช้เอฟเฟกต์ของตัวนี้ได้นะครับผม ถ้าหากว่าคุณควบคุม monster BF Synchro อยู่นะครับ จะเป็น Quick Effect นะครับรีมูฟการ์ดใบนี้จากในสุสานแล้วก็เลือก monster ขออภัยครับ เลือกการ์ดที่หงายหน้านะครับ ของอีกฝ่ายแล้วก็ทำลายทิ้งได้เลยนะครับ ก็มันเก่งตรงที่มันเป็นทั้ง tuner นะครับ tuner level 2สามารถโดดมาเล่นกับพวก BF ต่อได้ แล้วก็เมื่อมันอยู่ในหลุมก็ยังมีเอฟเฟกต์สามารถ trigger ในหลุมต่อได้ด้วยนั่นเอง แล้วก็มีตัวนี้นะตัวนี้ก็เก่งนะตัวนี้เก็บได้ แต่สัดส่วน BF มาผมไม่รู้ว่าต้องเก็บเท่าไหร่นะครับ อ่ะคือเอาง่ายๆมันค่อนข้างที่จะเก่งเลยแหละกล้าพูดว่าเก่งเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องของทักษะการเล่นเนี่ยอันนี้อาจจะต้องไปเก็บชั่วโมงการบินเพิ่มนะครับผมถ้าใครชื่นชอบหรือเป็นแฟน deck BF อยู่แล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่ารอในชุดนี้ได้นะครับ สามารถรอที่จะเก็บได้เลยนะครับ ต่อมามีอะไรบ้าง มีอ่ะมีนี่มีสตาร์ดัสนะครับที่บอกนะครับ สตาร์ดัสเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าคุณอัญเชิญ synchro สำเร็จนะครับ ก็คือใบนี้ถูกอัญเชิญ synchro สำเร็จ สามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster นะครับผมเลเวล2หรือต่ำกว่า tuner 1ใบจากในหลุมของคุณมานะครับ แล้วก็ใน main phase นะครับ Quick Effect คุณสามารถสังเวยการ์ดใบนี้แล้วก็เชิญแบบพิเศษ monster ที่ชื่อ Stardust Dragon นะครับ Stardust Dragon ก็คือการ์ดของไอยูเซการ์ดตัว Stardust ตัวเก่าเลยนั่นแหละนะครับผม นี่ใบนี้นะครับ นี่ตัว Stardust Dragon ตัวนี้เลยนะ ต้องชื่อ Stardust Dragon เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ทำการอัญเชิญ Synchro นะครับผม monster หนึ่งตัวนะครับ บนสนาม คือสังเวยเสร็จ special Stardust แล้วคุณต้อง synchro ให้ได้ด้วยนะครับ ถ้า synchro ไม่ได้คุณจะไม่สามารถสังเวยได้นะครับผม แล้วก็ใน turn นี้นะครับ monster synchro ของคุณนะครับผมจะ unaffect นะครับจากการ์ดอีกฝ่าย ซึ่งตัวนี้มันเก่งมากๆทำให้คุณสามารถหลบ พวก hand trap บางใบหรือสามารถที่จะ sac หนีได้นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดี แล้วมันเป็น synchro ที่คืนของให้คุณนะครับ คุณสามารถต่อบอร์ดเป็นอ่ะอย่างชุบเลเวล2เนี่ยคุณก็จะต่อบอร์ดเป็นบาลองเนสก็ได้ หรือเป็นแบบอื่นก็ได้ทำให้คุณสามารถเล่น combo ของ synchro ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และยังมีทีม support ของ Synchron มาอีก นั่นก็ได้แก่ ใบนี้นะครับ เวทมนต์ ใบนี้บอกว่าถ้าสั่งใช้งานแล้วคุณไม่ได้ควบคุมการ์ดใบอื่นเลย คุณสามารถ add Synchron monster จาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็ใน Standby Phase สามารถวางเคาน์เตอร์ signal ได้1ใบ สามารถ remove 2 signal counter นะครับ จาก field แล้วก็ส่งการ์ดไปที่ลงสุสานแล้วก็draw การ์ด2ใบได้นะครับ ก็คือจั่ว2แล้วก็ทำการส่ง 1 ใบจากมือลงสุสานนั่นเองนะครับ ก็จริงๆ ข้อที่จั่วน่ะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ทันไหม แต่สิ่งที่จะเอามาใช้ได้ก็คือมันสามารถเพิ่ม Synchron นะครับใบไหนก็ได้ขึ้นมือทำให้มันเล่นกับทีม synchro ใหม่ได้อยู่เหมือนกัน แต่ผมไม่รู้ว่ามันออกมาเยอะมากแค่ไหนนะ คือเท่าที่ผมเห็น Synchron ที่ออกมาใหม่ก็ได้แก่เจ้านี่ Assault Synchron นะ ไอตัวนี้เก่งนะครับ มีเอฟเฟกที่สั่งใช้งานได้นะคือใน main phase นะครับ สามารถใช้แบบพิเศษการ์ดใบนี้ได้นะครับ โดยทำการ เจ็บนะครับ จ่าย life 700นะครับผม แล้วก็โดดพิเศษการ์ดใบนี้มา แล้วก็ คุณไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบอื่นได้จาก Extra Deck นะครับ ยกเว้น Synchro Monster ถ้าการ์ดใบนี้ยังหงายหน้าอยู่บนสนามอยู่นะครับ ก็คือโดดมาเพื่อนๆต้องเอาไป synchro ก่อนรอบหนึ่งเพื่อให้ตัวนี้มันหายไปนะครับ เออ พอตัวนี้มันหายไปแล้วนะ เราก็เล่นเป็น synchro อาจจะเล่นเป็นลิงก์เป็น Exceed เป็นลิงก์เป็นอะไรก็ว่ากันไปนะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะ support กับทีมในอนาคตนะ ก็คือมันจะมี deck หนึ่งที่ชื่อว่า deck Beasted ผสมกับ deck Spike นะครับ แล้วมันก็จะเอาตัวนี้ใส่เป็น engine เสริมเข้าไปด้วยนะครับ ตัวนี้เก่งมาก แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอีกนั่นก็คือถ้า monster เผ่า synchro นะครับมังกรของคุณอ่ะถูกสังเวยนะครับ หรือว่าถูก remove นะครับ คุณสามารถ remove การ์ดใบนี้จากในสุสานแล้วก็เลือก monster ตัวนั้นน่ะนะครับผม แล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษ monster ตัวนั้นมาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นภาพว่ามันจะ combo แบบไหน แต่ผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวรอให้มันออกการ์ดมาครบทุกใบ แล้วผมจะทำ deck หนึ่งขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะครับ หรือผมอาจจะรีวิว deck นั้นเพิ่มทำให้เพื่อนๆรู้ว่าแบบมันจะมี deck หนึ่งที่เก่งจนเป็น meta ในช่วงนั้นอยู่นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะได้แก่เจ้าลิงก์2ตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า Dagger f e r h i ผมแนะนำให้เพื่อนเก็บอย่างน้อย 1 ใบนะครับ เพราะว่ามันจะใช้กับ deck แคทิล่าได้นะครับ อันนี้เก็บได้ 1 ใบ มีเอฟเฟกของมันก็คือ ใช้ monster ต่างต่างเผ่านะครับ แล้วก็เอฟเฟกของมันก็คือเรียก monster เฟอร์ไฮหนึ่งตัว แล้วก็ monster ภาษาอีกฝ่ายหนึ่งตัว แล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นนะครับผมกับการ์ดใบที่เลือกด้วย ก็คือเลือกตัวเองอะสมมติเพื่อนๆไม่รู้จะเลือกใบไหน เพราะว่ามันก็ติดชื่อเฟอร์ไฮเหมือนกัน แล้วก็ มันสามารถสังเวยตัวเองแล้วก็ special เฟอร์ไฮจากมือหรือหลุมได้นะครับ นั่นแหละ แต่จริงๆ คนที่เอามาใช้กับ deck แคทิล่าคือเอามายิงเพื่อให้มอนตัวเองมันโล่งนะครับ เพราะว่าทีมแคทิล่าเนี่ยต้องมอนโล่งเท่านั้นถึงจะเล่นได้นะครับผม แล้วก็มีอัปเดตใหม่ก็ได้แก่ซอสโซ แต่ตัวเนี้ยผมไม่เห็นคนเอามาเล่นกันเท่าไหร่ก็คือไม่ค่อยได้ยอดนิยมนะ แล้วก็จะมี 2 ตัวนี้ก็คือเนชูเรียกับ ตัวโมคิแคทแล้วก็คามิเลียนะ ตัว 2 ตัวเนี้ยอันเนี้ยใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ deck เนจูเรียที่เมื่อก่อนเล่นในยุค 5D อ่ะก็เก็บ 2 ตัวนี้ได้เลย เพราะตัว 2 ตัวนี้มันเก่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกของตัวคาเมเลียกันก่อนนะใบนี้บอกว่า normal spell สามารถส่งเนชูเรียการ์ดจาก deck ลงหลุมได้ แล้วก็ ถ้าคุณจะสังเวย monster เพื่อสั่งใช้งานเอฟเฟกของเนชูเรียนะคุณสามารถส่ง 2 ใบบนสุดของ deck ลงสุสานแทนได้ และถ้าอีกฝ่ายอัญเชิญแบบ normal spell นะครับผม คุณสามารถเลือก special เนชูเรียจากในหลุมมาได้ นั่นก็คือถ้าสมมติคุณเริ่มก่อนคุณ normal คุณก็ไปโม่เนชูเรียหนึ่งใบ แล้วเมื่ออีกฝ่าย normal spell คุณก็ชุบเนชูเรีย และใบที่โม่ก็คือเจ้าโมโรคิแคทนั่นเองใบนี้นะครับ ใบนี้บอกว่าใน main phase เนี่ยคุณสามารถสังเวยการ์ดใบนี้ special เนชูเรีย monster จากใน deck หรือว่า ขออภัยครับ special จาก deck หรือว่า special 2เนชูเรีย monster นะครับผมถ้าหากว่าอีกฝ่ายควบคุม monster ที่พลังโจมตีมากสุดบน field นะครับถ้าอีกฝ่ายมีพลังโจมตีมากกว่าเราเราสามารถ special 2ตัวแทน ปกติมันจะต้อง special แค่ 1 ตัวนั่นแหละนะครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือถ้าอีกฝ่าย special มอนนะครับผม จาก extra deck นะครับ สามารถ special การ์ดไป แป๊บหนึ่งนะ special เนชูเรีย monster ฝั่ง deck ก็คือถ้าเกิดว่าอีกฝ่าย special มอนนะครับผมจาก extra deck หรืออีกฝ่าย special monster นะครับผม หรือคุณอะ special monster เนชูเรียนะครับจาก extra deck ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะคุณสามารถ special การ์ดใบนี้นะครับ มาบนสนามได้ เมื่ออีกฝ่าย special หรือว่าเรา special เนชูเรียนะครับผมเราจะสามารถ special ในใบนี้ในหลุมได้นะครับ แล้วด้วยความที่มันสามารถ special นอก turn ได้มันเก่งนะครับ เพราะว่ามันบอกอยู่ว่าใน main phase นะมันเป็น quick effect นะคือมันใช้ใน turn ใครก็ได้ สังเวยแล้วก็ special เนชูเรียต่อ แล้วก็มันจะเป็น combo loop ก็คือ turn หน้าก็จะสั่งใช้ได้อีกเรื่อยๆนะ แล้วมันจะรีดเนชูเรียได้ดีมาก ส่วนมากคนที่เล่นก็คือจะเอา deck เนชูเรียไปผสมกับ deck Deck ไอ deck Runick นะครับ แล้วก็มีผสมกับทีมของ Exchange Spirit พวกคิวเบกหรือว่าอากิโดด้วย เพราะว่ามันจะชุบตัวนี้ไงนะครับ มันต้องการโม่ให้โดนนั่นแหละนะครับ อ่ะ ต่อไปมีอะไรน่าสนใจบ้าง ใบที่น่าสนใจก็จะมีใบนี้ Spellbound แต่ว่าใน Master Duel อาจจะไม่ยอดนิยมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนอาจจะไม่ได้ใส่เพราะว่าเป็นเกม Best of One มันบอกว่า monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามอีกฝ่ายนะครับ ตอนนั้นเนี่ย ณ ปัจจุบันอ่ะก็คืออีกฝ่ายมีเท่าไหร่นะครับ ให้ทำการสั่งใช้งานใบนี้ แล้วก็ monster เหล่านั้นจะไม่ถูกสังเวยหรือว่าถูกสั่งเป็นวัตถุดิบของ Synchro Fusion Xyz ได้จนกว่าจะจบ turn ก็คือถ้าสั่งใช้งานใบนี้ไปแล้ว แล้วอีกฝ่ายลงตัวใหม่มา ตัวใหม่อ่ะ สามารถที่จะเอาไป สังเวยหรือว่าอะไรก็ได้นะ แต่ คือใบนี้มันใช้งานยากนะครับ ในโลกจริงคนก็ไม่ค่อยใส่เป็น side deck นะ ไม่เก่งมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ก็จะคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับคนที่ตั้งหน้าตั้งตารอ แล้วก็มีการ์ดใหม่ของ Plunder Patrol นะครับผม ส่วนทีมโกธิกเดี๋ยวจะมาแนะนำเป็นไอเดียเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับใบที่เก่งๆเนี่ยผมก็ได้แนะนำเพื่อนๆไปหมดแล้วนะครับผม ใครที่อยากจะเข้ามาดูเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยาก search ข้อมูลบางส่วนเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาใน Master Duel Meta ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็อยากสอบถามข้อมูลด้านใดเพิ่มเติมนะครับ ผมสามารถทิ้งหรือว่า comment ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเป็นอะไรเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ